อ่ะคำถามแรกครับเชคพิธีเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ยช่วงเนี้ยมันก็มี
ทุกวิธีนะครับพิธีที่เป็นการสักการะอื่นจากพระผู้เป็นเจ้าของมุสลิม
พิธีครับอืม ครับ
อัลลอฮ์เจ้า
อืม
พระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ที่ต่างศาสนาเขาจะเข้าใจเรียกกันว่าพระอัลลอฮ์เนี่ย
อืม
อ่าชัดไหมอ่าถ้าพี่น้องต่างศาสนิกฟังอยู่นะ พระเจ้าของมุสลิมเนี่ย ต้องเป็นที่เคารพสักการะ คำว่าเคารพสักการะเนี่ย ขีดวงหรือขีดเส้นร้อยเส้นพันเส้นเลยนะครับ
อืม
อะไรที่ในศาสนา ในประเพณีเรียกว่าเคารพเรียกว่าสักการะเรียกว่าบูชานะ
อืม
มุสลิมจะต้องถวายให้พระผู้เป็นเจ้า เท่านั้น
ครับ
ให้มนุษย์ไม่ได้ให้วัตถุไม่ได้ให้ให้พระรูปไม่ได้ ให้ อะไรสักอย่างนึงที่
ครับ
ที่ถูกสร้างนะไม่ได้
อืมอืม
อันนี้เป็นหลักศรัทธาของมุสลิมกระทำไม่ได้ ยืนเคารพธงชาติไม่ได้ ยืนเคารพศาสดานบีมุฮัมมัดเนี่ยไม่ได้เลย
อืมนี่ขนาดศาสดาของอิสลามนะครับ
ศาสดานะ ห้ามไม่ให้ยืนเคารพท่าน
อืม
และจะภาษาอะไรกับคนอื่น
อืม
ในในความเชื่อของมุสลิมเนี่ยไม่ได้
ครับ
ฉะนั้น